สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกับช่อง พีแอนด์ที เกษตรพอเพียงนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ที่พามาเบิงโคกหนองนาโมเดลของ พ่อผู้ใหญ่ชาตรีพลนิกรนะครับ พิกัด อยู่บ้านสามสวนนะครับ ตำบลสามสวนอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมินะครับ โอ้เป็นเห็ดงามครับ เป็น โคกหนองนาโมเดลของพชนะครับ พัฒนาชุมชนนะครับ นะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ หนองนี่น่าจะเป็นของ กรมพัฒนาที่ดินนะครับ แต่ว่าโคกหนองนาน่าจะอยู่ โซนปุ่นนะครับโซนข้างล่างนะครับ เดี๋ยวพาเขาไปเยี่ยมชมสวนของพ่อผู้ใหญ่เบิ่งนะครับ โอ้เราเห็ดงามคักครับ พื้นที่3 ไร่นะครับ เดี๋ยวพาเขาไปเยี่ยมชมแปลงของพ่อผู้ใหญ่ครับ โอ้บักกอแล้วไหมครับ ต้นเตี้ยๆยังดกเลย เหมือนครับ ประมาณ 6-7 เดือนนะครับแปลงของเรานะครับ3 ไร่นะครับ ครับยังไม่ทันถึงปีนะกล้วยเนี่ยที่เริ่ม ออกเครือแล้วครับ เริ่มที่ได้ผลผลิต บักม่วงก็ออกดอกแล้วครับ แต่ว่าบักม่วงเนี่ยน่าจะปลูกก่อนนะครับเบิ่งทรง นะครับน่าจะปลูกก่อน เฮ็ดโคกหนองนานี่ครับ ตรงนี้เป็นโซนโคกหนองนานะครับ 3 ไร่นะครับ ปลูกป่า3 อย่างนะครับ แล้วก็มีปลูกป่า5 ระดับนะครับ ตามทฤษฎีของโคกหนองนานะครับ ปลูกป่า3 อย่างประโยชน์4 อย่างนะครับ สำหรับป้ายนี้นะครับ บันไดเก้าขั้นครับ1พอกิน2พอใช้3พออยู่นะครับ4พอร่มเย็น5สร้างบุญ6ได้ทาน7พอเก็บ8พอขาย9สร้างเครือข่ายนะครับนี่ครับเป็นทฤษฎีของเพิ่นนะครับโคกหนองนาโมเดล โอ้เราเฮ็ดงามคักครับ นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งโซนทางนี้ครับบัดนี้ครับ บักมี่ครับบักเขียบปลูกทุกอย่างครับ พอดีพอผู้ใหญ่แล้วเข้าบ้านแล้วนะครับก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์แล้วครับ ไปธุระนะครับพอดี เพิ่นมีงาน ราชการเพิ่นนะครับ เบิ่งครับบัดนี้ ป้ายก็เฮ็ดงามครับ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดลนะครับ แอดโคกสวนป่านาภูครัวเรือนต้นแบบ นายชาตรีพลนิกรนะครับพิกัดก็อยู่ หมู่8บ้านโคกศาสตร์ตำบลสามสวนอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมินะครับ กรมพัฒนาชุมชนนะครับของพชนะครับโครงการของพช ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับ โอ้มึงต้นบักกอกเพิ่นครับนะครับ แต่หมากโลนเบิดแล้วนะครับแต่ว่ากำลังที่ออกดอก กินกับลาบครับ เบิ่งครับ ของที่เราปลูกไว้นะก็มีอินทผลัมก็มีครับนี่ครับ น่าจะปลูกได้ บ่กี่เดือนนะครับสำหรับอินทผลัมนะครับ ถ้าออกหมากออกผลนี่ก็เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ มึงครับ วิวก็งามนะครับผมนะครับด้านหลังก็เป็นภูนะครับ ภูสำเภานะครับพิกัดอยู่ มาถ้าพิกัดแท้ๆก็เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านสามสวนนะครับแต่ว่าอยู่ในพื้นที่ที่เรามาเฮ็ดมันเป็นพื้นที่ของ หมู่8นะครับตำบลสามสวนนะครับ นี่น่าจะแม่นผักผงชูรสแม่นบ่ครับนะครับผักชายาแม่นบ่เนี่ย น่าจะแม่นนะครับ โอ้เราปลูก ตะไคร่นะครับเพื่อรักษาหน้าดินนะครับแทนหญ้าแฝก นะครับ นี่ก็อินทผลัมนะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าเอาต้นพันธุ์เนื้อเยื่อหรือว่าเพาะเมล็ดนะครับ น่าจะได้ผลผลิตของเราอีหลีนะครับติดแล้ว ส่วนไปนี่นะครับ กรมพัฒนาชุมชนธนาคารบ้านหอย ทีมกู้ภัยสว่างจุดสามสวนนะครับ แหล่งเพาะและขยายพันธุ์หอยขมครัวเรือนต้นแบบนะครับ โอ้ ห่มดินนะครับโดยฟางนะครับ นี่ครับ นี่น่าจะต้น ชมพู่หรือเปล่านะครับสำหรับต้นนี้นะ บักส้มโอบักนาวบักมี่ นี่นะครับด้านหลังเป็นภูสำเภานะครับ วิวงามครับยามมื้อแลงยามมื้อคืนเนี่ยโอ้สุดยอดบรรยากาศ เมื่อคืนก็นอนอยู่พี่นะครับมาเยี่ยมยาม มาชมสวนโคกหนองนาของพ่อผู้ใหญ่นะครับ เลยมีโอกาสได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ นี่น่าจะเฮ็ดแปลงผักนะครับน่าจะเป็น พวกผัก ไอ้ ที่เปิดไอ้ผัก น่าจะเป็นแปลงผักนะครับบ่รู้ว่าที่เราลงผักอย่างนะครับ น่าจะเป็นแปลงผักนะครับแต่ผมบ่รู้ว่าเราที่ลงผักอย่างนะครับสำหรับแปลงนะครับอาจจะเป็นพวกบักบัวบักแตงบักนี่ประมาณนี้ครับ โอ้งามคัก นี่ก็น่าจะเตรียม ไม้มาเฮ็ดเถียงนานะครับ ของใส่ไก่เพิ่นนะครับ นี่ครับ เบิ่งนะครับ ก็ด้านพุ่นกับปลูก แก้วมังกรนะครับแล้วก็สลับกับกล้วยนะครับ ถือว่ากล้วยเนี่ยเป็นพืชพี่เลี้ยงเลยนะครับ ต่อไปก็ที่ได้สั่งรายได้แล้วครับขายได้ทุกอย่างนะครับสำหรับกล้วย ขายไปตั้งแต่ใบไปครับ โอ้สุดยอดครับ ต้นนี้บ่แน่ใจว่าเป็นต้นหยังนะครับ สะแบงหรือเปล่าผมบ่แน่ใจนะครับเนี่ยครับ ถ้าเป็นต้นสะแบงอีหลีโอ้ดอกงามนี่ครับ นี่ก็คล้องใส่ไก่อีก เส้นหนึ่งนะครับนะครับ อ้อมนะครับอ้อมมั่งเดี๋ยวพูน พื้นที่3 ไร่นะครับ สุดยอดครับเบิ้งมะกอนะครับโอ้ยังดกเลย นะครับ ต้นน้อยๆแต่ว่ามะกอ ออกหมากแล้วนะครับได้ผลนะครับ กล้วยก็น่าจะอีกบ่กี่เดือนนะครับน่าจะออกปีออกหมากแล้ว อาหารการกินบ่อึดครับ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับ นี่ครับ อีกบ่อหนึ่งนะครับ บ่อนี่เป็นรูปทรง สี่เหลี่ยมแต่ว่าบ่แม่นสี่เหลี่ยมนะครับเพราะว่าด้านนี้ทรงคือรูปหัวใจแต่ ทั้งปุ่นเป็นเหลี่ยมครับ <laughs> บ่แน่ใจว่าเพิ่นเอิ้นทรงหยังนะครับ เลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลานะครับสำหรับบ่อแล้วนะครับผมถามแล้วครับเมื่อคืนนะ โอ้มักแต่วิวเพิ่นนี่แหละครับสุดยอดครับเนี่ยครับ ครัวเรือนต้นแบบนะครับ ชัยภูมิ นะครับ โคกหนองนาโมเดล ศูนย์เรียนรู้นะครับ เป็นผู้นำชุมชนหัวคิดสมัยใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสของลูกบ้านนะครับที่ได้ผล ที่ได้ผู้นำที่ดีๆมาดูแลลูกบ้านนะครับ ก็ที่ได้พัฒนาชุมชนให้มันเจริญยั่งยืนไปนะครับ ถือว่าสุดยอดครับ ดูนะครับบักกอครับ ไม่ต้องซื้อเขากินครับมันเนี่ย นี่ครับบักขามเทศนะครับ บักขามแปรบ้านเขานี่นะครับ บักม่วงบักขามเทศบักลิ้นจี นี่น่าจะต้นลำไยนะครับ แก้วมังกร ทั้งปุ่นก็น่าจะเป็นสวนอ้อยนะครับป่าอ้อยนะครับ น่าจะเป็นของพ่อผู้ใหญ่นี่นะครับเฮ็ดอ้อย มีพืชรายวัน รายอาทิตย์รายเดือนรายปีนะครับ รายปีก็คือ อ้อยข้าว รายเดือน นี่จะแม่นกล้วยหอมไข่นะครับ ผมบ่รู้ว่าพันธุ์ใดนะครับนะครับ เพราะว่าเบื้องลักษณะแล้วน่าจะเป็นกล้วยหอม กำแพงแสนหรือเปล่านะครับผมบ่แน่ใจนะ นี่น่าจะแม่นลิ้นจีนะครับ สุดยอดครับ พูดนะครับแปลงอ้อยแล้วนะอันนั้นทั้งพุ่นกับน้าปังนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นแปลงของพ่อผู้ใหญ่หรือว่าแปลงของไผนะครับ เป็นน้าปังนะครับเป็นเฮ็ดน้าปังเพราะว่า มีน้ำคลองชลประทานมาถึงนะครับซุมื้อนี้ เป็นน้ำคลองมาจากลำน้ำพรม ใส่พลังงานไฟฟ้าดูดขึ้นนะครับ สุดยอดครับแปลงเราก็มาเยี่ยมมาชมได้นะครับถ้าผู้ใดผ่านมา พิกัดอยู่บ้านหมู่8บ้านโคกสาดนะครับ ของพ่อผู้ใหญ่ชาตรีพลนิกรนะครับ เบิ่งนะครับ ก็มาเยี่ยมมาชมได้ครับแล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีๆนะครับ ถือว่าได้ความรู้นะครับเมื่อคืนมานั่งคุยกับเรา มานอนอยู่พี่ครับพอดีได้มีโอกาสมาเยี่ยมชม แปลงของเรานะครับ มีดอกไม้มีพืชผักสวนครัวมีผลไม้ต่อไปก็บ่ต้องซื้อเขากินแล้วครับ ของเจ้าของมีครบก็ สบายแล้วครับบัดนี้ เลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอย นั่นก็น่าจะเป็นมันญี่ปุ่นนะครับมันเทศนะครับ มันญี่ปุ่น อาจจะเป็นมันหวานนะครับหวานญี่ปุ่น นี่ครับ ออกแบบได้สวยงามนะครับแปลงเรา ของใส่ไก่ครับ เราก็เพิ่งเริ่มนะครับยังไม่ทันถึงปีแต่ว่า เริ่มจะเห็นผลผลิตแล้วนะครับ มักแต่วิวนี่แล้วครับสุดยอด นะครับ ยามมื้อแลงนี่บรรยากาศนี่สุดยอดเลย อันนี้ก็น่าจะแม่นคอกไก่นะครับ ธนาคารบ้านไก่นะครับ น่าจะ ไม่แน่ใจว่าเป็นไก่พันธุ์หรือว่าไก่บ้านพื้นบ้านนะครับ เป็นไก่พันธุ์พื้นบ้านนะครับ ถือว่ามีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะครับบัดนี้บ่ต้องซื้อเขากินละ ของเจ้าของนะครับ โอ้เราเฮ็ดสะพานข้ามไปนะครับ เดี๋ยวพายางเบิ่งของใส่ไก่นะครับ ก็มาเยี่ยมชมได้นะครับสำหรับสวนของพ่อผู้ใหญ่ชาตรีพลนิกรนะครับ บ่หวงความรู้ครับมีแต่ให้ความรู้เขา นะครับเป็นผู้นำชุมชนที่ หัวคิดหัวอ่านรุ่นใหม่นะครับ ข่าตะไคร้ ใบบักกูด หมักนุงหมักนาวหมักฮุงหมักกอ กล้วยอ้อย บักมี่โอ้นี่ไงครับต้นแขปลา นี่ครับน่าจะเบี้ยบักแขปลานะ น่าจะเกิดเองหรือเปล่านะครับ ว่าอยู่มันต้องมีบักแขปลามันค่อยจะงามนะครับ โดยรอบครับ พิกัดก็อยู่หมู่8นะครับบ้านโคกสะอาดตำบลสามสวน อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมินะครับ สามารถมาเยี่ยมชมได้นะครับ ของพ่อผู้ใหญ่ชาตรีพลนิกรนะครับ โคกหนองนาโมเดล3ไร่ บรรยากาศสุดยอดครับ เนี่ยครับต้นเขียปลาเขียน้านะครับอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับพิกัดนะครับ สามารถเข้ามาเบิ่งงานมา เยี่ยมชมได้นะครับ แอดโคกสวนป่านาภูนะครับ ครัวเรือนต้นแบบ ของนายชาตรีพลนิกรหมู่8บ้านโคกสาด ตำบลสามสวนอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิ ของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ ของพชนะครับ สามารถมาเยี่ยมชมนะครับ สำหรับคลิป เยี่ยมชมโคกหนองนาโมเดลของพ่อผู้ใหญ่ชาตรีพลนิกรนะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พีแอนด์ที เกษตรพอเพียงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ที่ได้ไปถ่ายหลายๆหม่องมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ สวัสดีครับ